ยินดีต้อนรับสู่ช่องคำไทย คำฮิตตามกระแสวันนี้เสนอ PM 2.5 ช่วงต้นปี 2562 ประเทศไทยได้เกิดเหตุการณ์ฝุ่นปกคลุมอย่างหนาแน่น เป็นเหตุให้ทุกภาคส่วนตั้งแต่หน่วยงานของรัฐ สื่อมวลชน และประชาชนเองต้องออกมาหาคำถามว่านี่มันคืออะไร และนี่คือครั้งแรกที่เรื่องฝุ่น PM 2.5 ปรากฏอยู่บนสื่อแทบทุกแขนง ฝุ่น PM 2.5 เป็นฝุ่นละอองขนาดจิ๋วที่มีขนาดไม่เกิน 2.5 ไมครอน เป็น1ใน 8 ตัววัดมาตรฐานของคุณภาพในชั้นบรรยากาศ ความร้ายแรงของเจ้าฝุ่นนี้คือ มันสามารถที่จะผ่านการกรองของขนจมูก และเข้าสู่ชั้นในสุดของปอดได้ แม้ฝุ่นจิ๋ว PM 2.5 จะไม่ได้เป็นอันตรายต่อร่างกายแบบเฉียบพลัน แต่ต้องใช้เวลาสะสมนับ 10 ปีถึงจะแสดงผล อันตรายจากฝุ่น PM 2.5 คือ มันสามารถทำหน้าที่เป็นตัวกลางพาสารอื่นๆเข้าสู่ปอด ด้วยการให้สารเหล่านั้นมาเคลือบที่ผิวของมัน เช่น สารก่อมะเร็ง สารโลหะหนัก แม้สถานการณ์ฝุ่น PM 2.5 จะมีมาหลายปีแล้วก็ตาม แต่ในช่วงต้นปี 2562 กลายเป็นประเด็นที่ตื่นตัวกันมาก ก็เพราะว่าครั้งนี้ PM 2.5 นั้นมาค่อนข้างรวดเร็ว และอยู่นานกว่าปีที่ผ่านๆมา ในปกติแล้วฝุ่น PM 2.5 จะเกิดขึ้นมากในช่วงที่เปลี่ยนฤดูกาล จากฤดูหนาวเป็นฤดูร้อน ในช่วงปลายฤดูหนาวของทุกปี บริเวณความกดอากาศสูง หรือมวลอากาศเย็นจากประเทศจีน จะแผ่ลงมาปกคลุมเป็นระลอกระลอก ทำให้มรสุมตะวันออกเฉียงเหนือที่พัดปกคลุมประเทศไทยตอนบน มีกำลังแรงขึ้น ประเทศไทยตอนบนจะมีอุณหภูมิลดลงโดยทั่วไป โดยมีอากาศเย็นถึงหนาว และหนาวจัดในบางพื้นที่ แต่มีบางช่วงความกดอากาศสูงที่แผ่ลงมาปกคลุมบริเวณดังกล่าว มีกำลังอ่อนลง จึงส่งผลให้มรสุมตะวันออกเฉียงเหนือที่มีกำลังอ่อนลง หรือมีลมสงบตามไปด้วย ประกอบกับมีการผกผันกลับของอุณหภูมิในระดับล่าง ส่งผลให้ระดับเพดานการลอยตัว และการกระจายตัวของฝุ่นละอองอยู่ในระดับต่ำ การไหลเวียนและการถ่ายเทของอากาศจึงไม่ดี ทำให้เกิดการสะสมของฝุ่นละออง หมอก และควัน ในบรรยากาศที่มีปริมาณสูงขึ้น นอกจากปัจจัยทางการเผาไหม้ด้านเชื้อเพลิงแล้ว อีกสาเหตุหนึ่งที่ทำให้เกิด PM 2.5 ปกคลุมประเทศไทยของเราหนาแน่นเป็นพิเศษก็คือ สภาพภูมิอากาศ หากเป็นช่วงที่ลมสงบนิ่ง บรรดาสารพิษทั้งหลายก็จะถูกสะสมเอาไว้ในชั้นบรรยากาศ แต่เมื่อถึงเวลาที่ลมร้อนเริ่มพัดมา ฝุ่นเหล่านี้ก็จะถูกพัดให้ลอยสูงขึ้น และค่อยๆจางหายไปในที่สุด ก่อนจะเกิดการสะสมใหม่เมื่อลมสงบอีกครั้งหนึ่ง สำหรับช่วงที่ผ่านมา ภาวะลมสงบเกิดขึ้นยาวนานมากกว่าปกติ เราจึงเห็นภาวะฝุ่นที่ปกคลุมนี้ได้อย่างชัดเจนเท่านั้นเอง การสูบบุหรี่ บุหรี่หนึ่งมวนนั้นประกอบด้วยใบยาสูบ กระดาษที่ใช้มวน และสารเคมีหลายร้อยชนิด แต่เมื่อเกิดการเผาไหม้จะทำให้เกิดสารเคมีมากกว่า 4,000 ชนิดด้วยกัน ในขณะที่ไม่มีการสูดควัน ปลายบุหรี่จะมีความร้อนสูง และเมื่อควันที่ปลายบุหรี่เจออากาศ ก็จะทำให้สารบางชนิดเกิดปฏิกิริยากลายเป็นสารพิษ เช่น ไนไตรเจนออกไซด์ ยิ่งอยู่ในสภาพแวดล้อมที่มีออกซิเจนมากขึ้น ก็จะจับตัวกับออกซิเจน กลายเป็นไนโตรเจนออกไซด์ การจุดธูปเทียน เมื่อเราจุดธูปจะเกิดการเผาไหม้ของขี้เลื่อย กาว และน้ำหอมที่อยู่ในธูป สารต่างๆหลายตัวจะถูกปล่อยออกมาคล้ายกับที่พบในควันบุหรี่ และควันพิษจากท่อไอเสียของรถยนต์ เช่น ฝุ่นละอองขนาดเล็ก ก๊าซคาร์บอนไดออกไซด์ ก๊าซคาร์บอนมอนอกไซด์ ก๊าซมีเทน ก๊าซซัลเฟอร์ไดออกไซด์ และสารก่อมะเร็งหลายชนิด การใช้เครื่องถ่ายเอกสาร ในกระบวนการถ่ายเอกสารนั้น ก๊าซโอโซนเป็นก๊าซหลักที่เกิดจากการอัดและปล่อยประจุไฟฟ้าที่ลูกกลิ้งและกระดาษ อีกทั้งก๊าซโอโซนบางส่วนยังเกิดจากแสงอัลตราไวโอเลตจากหลอดไฟพลังงานสูงในเครื่องถ่ายเอกสาร ซึ่งก๊าซโอโซนนี้เป็นก๊าซที่มีความเป็นพิษสูง ซึ่งทำลายสุขภาพมากที่สุดในบรรดาสารหรือก๊าซอันตรายต่างๆ นอกจากโอโซนแล้ว มลพิษจากกระบวนการถ่ายเอกสารที่พบมาก คือ สารประกอบอินทรีย์ระเหย การวัดค่า AQI ในช่วงที่ผ่านมาหากใครติดตามข่าวสารเกี่ยวกับฝุ่นหรือสภาพอากาศ ก็จะต้องพบกับคำว่า AQI อย่างแน่นอน โดยประเทศไทยได้มีการนำดัชนีนี้มาใช้รายงานสภาพอากาศเป็นเวลานานแล้ว และหลังจากวันที่ 1 ตุลาคม 2561 ประเทศไทยมีการเพิ่มฝุ่นละอองขนาดจิ๋ว PM 2.5 เข้าไปในการคำนวณ AQI ด้วย การแก้ปัญหาฝุ่น PM 2.5 ในระยะยาว เปลี่ยนน้ำมันรถยนต์ จัดทำผังเมืองบูรณาการ เปลี่ยนรถขนส่งเป็นพลังงานไฟฟ้า ส่งเสริมการเดินทางที่ไม่ใช้เครื่องยนต์ จัดเก็บภาษีสิ่งแวดล้อม วิธีป้องกันสำหรับประชาชน หลังจากที่เราได้ทำความรู้จักฝุ่นละออง PM จิ๋ว 2.5 กันมาแล้ว รวมถึงการรับมือของภาครัฐไปแล้ว ในฐานะประชาชนเอง เราก็ควรร่วมมือและป้องกันฝุ่นเหล่านี้ไปด้วยกัน หวังว่าคลิปนี้จะช่วยให้ทุกท่านได้มีความรู้เพิ่มเติมเกี่ยวกับคำไทยมากขึ้น ฝากกดติดตามและเป็นกำลังใจให้ช่องคำไทยด้วยนะคะ แล้วพบกันใหม่ครั้งหน้า สวัสดีค่ะ